สวัสดีค่ะ รถสวยราคาถูกมีมาให้ชมอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยแอดมินขอฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะทุกท่าน เราจะมาแนะนำรถสวยๆทุกวันเลยค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาดูกับ nissan almera นะคะ รถยนต์ปี 13 แต่คันนี้แจ้งจดทะเบียนในปี 2014 ค่ะ ราคา 139,000 บาท ถูกมากเลยใช่ไหมคะ นอกจากถูกแล้วรถสวยด้วยนะคะ ทุกท่านดูล้อแม็กนะคะ สวยเงางามทั้ง 4 ล้อนะคะ ทรงดีค่ะภายในกว้างเป็นรถอีโคคาร์สุดประหยัดเลยนะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะ ประหยัดมากๆค่ะวิ่งดีด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมสีสวยไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นรถบ้านแท้ 100% เลยค่ะเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีพรบปี 66 นะคะ ดูสภาพภายในนะคะทุกท่านสวยมากค่ะ ภายนอกก็ดูดีภายในก็งดงามนะคะ ภาษีพรบนี่ข้ามปีสบายๆเลยค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถเดินทางไปดูรถได้ที่บางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่ใต้คลิปมีเบอร์โทรผู้ขายด้วยนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถนะคะ อย่าลืมนัดหมายกันล่วงหน้าด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน หรือต้องการดูรูปเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ สายตรงเข้าไปขอประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ